สวัสดีผีกัดดาก อยู่กับเกม Free Fire
อ้าวชุดข้าก็ไม่เปลี่ยนอีก
เรา วันนี้พลทหาร เอากระเป๋าไม่เปลี่ยนเฉย
สุดยอดมาก
น้องวาที่วิ่งเข้าไป พี่ไม่มีปืนที่ซูมได้
สุดยอด
นั่น
เออเออเออ
นั่น โดนไป2นัดแทบกระอักเป็นโลหิต เราต้องใช้โค้ดแห่งความอัปรี
อย่าหาใช้
มีเกี้ยวหนึ่งเกี้ยวหนึ่ง มีเกี้ยวหนึ่งเกี้ยวหนึ่ง
อย่า
ว้ามีเกี้ยวหนึ่งเกี้ยวหนึ่ง
มันก็ว่าอะไรมีเกี้ยวหนึ่งเกี้ยวหนึ่ง
โอ้โหอะไรอะไรเนี่ย
มันพูดอะไรนะ
มีเกี้ยวหนึ่งเกี้ยวหนึ่ง นั่นไงกูว่าแล้ว
ตามระเบียบ
โอ้ยมันเยอะจัง
ข้ากูไม่ได้ชกอะไรเลยนี่
มีเกี้ยวหนึ่งเกี้ยวหนึ่งวะมีเกี้ยวหนึ่งเกี้ยวหนึ่ง
กำลังไปพี่
ข้างนอกก็เยอะนะหนู
เอ้ยกำลังไปกำลังไป กำลังไปวิ่งจูงอยู่พี่วิ่งจูงอยู่ผมวิ่งจูงอยู่
อะไรกันครับนั่น นัดเดียวเข้าหัวแทบน็อก จังหวะนี้สงครามมวยไทย
โอ
โอ้โห
้
งายปังงังเลยทีเดียวเชียวน้องรัก เคลลิน
จะใช้โค้ดอันนี้โค้ดมันอัปปี
เขาบอกว่า Desert Eagle
กาก
เป็นปืนที่ ผมก็เลือก M4 มา
จะพูดเองสิ
M4 เป็นปืนมาตรฐาน ขนาดลูกศูนย์ .38 66 มิลลิเมตร
เมจีคือใครเมจี
กล้อง2 18 บวก เอ้า ไม่เกี่ยวกัน
พอกูโดนเปิดตั้งแต่แรก
โอ้ โอ้ my god
ชอบกันเลย ไม่น่าเลย ไม่น่าเลยเนาะ
ไม่น่าเลย
อย่าเล่นอย่าเล่นอย่าทำเล่นเลยซีเรียสซีเรียสเพื่อน
ผมไม่เคยทำเล่น
ไม่เชื่อ ไม่เชื่อคุณ นั่นมีแก้วหนึ่งแก้วหนึ่ง
มีเกี้ยวหนึ่งเกี้ยวหนึ่ง
กูอยากหัวมันอยู่หมดแล้วก็ยังยิงมันอยู่ ต่างดาว ไปชาร์จ
โอ้โอ้ มีเกี้ยวหนึ่งเกี้ยวหนึ่งมีเกี้ยวหนึ่งเกี้ยวหนึ่ง มีเกี้ยวหนึ่งเกี้ยวหนึ่งโอ้โอ้มีเกี้ยวหนึ่งเกี้ยวหนึ่ง สามศพสามศพสามศพมีเกี้ยวหนึ่งเกี้ยวหนึ่งโอ้มีเกี้ยวหนึ่งเกี้ยวหนึ่งอะครับน้อง
พูดอะไรนะ
ๆทำไมต้องพูดว่าน้องน้องผมก็อยากจะเป็นแฟนพี่ผมนะขอร้องพี่นั้นไม่รู้จักผมเลยนะไอ้น้อง มึงอย่าพูดมากได้ไหมไอ้สอง
ใครน้องมึง ใครน้องมึง นี่ได้สูตรใหม่พี่
ไหนสุดใหม่ ไหนครับน้อง พี่ดูจากบารมีของเขามีแต่สายเติม ส่วนพี่นี่ก็สายธรรมดานะพี่ confirm พี่ก็วิ่งตามด่าเขาไปเหมือนเดิมชักปืนออกมา กระโดดเดิงเดิง พี่ก็มี A4A1 กระบอกเก่า ส่วนเขาก็มีข้าวหลาม กับ กิน กับ กับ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 ปับกับปลาปักเป้า
เจ้าหนึ่งเจ้าหนึ่ง
มีแค่หนึ่งแค่หนึ่งแล้วทำไมเราวิ่งไปวิ่งมาวะ โอ้โหไม่ได้สักคิว <laughs> มีเกี้ยวหนึ่งเกี้ยวหนึ่งมีเกี้ยวหนึ่งเกี้ยวหนึ่ง ท่อนแรปอับปี ปืนไม่รัวผมกลัวยิงไม่ทันสโกกสองก็ไม่รู้จะใช้ทำไมกัน และผมก็ร้องอะไรนี่ ผมก็ร้องอะไรนี่ ผมชัก MM8 ปืนประทู และผมก็ยืนกับคู่หู เขาชื่อ วาบ้านซองแมว ซึ่งเป็น
คนบ้าระยอง
คนบ้านซอง <laughs> เอา โตหูบอ โตเห็นให้เฮาคิด
อืม
ว่ามันตายวะ
อืม
มันไปทางเมียเจแล้ว จังดุงไอ้น้อง ยังไม่รู้หรอก พี่ชอบช่องอะไรอ่ะ อู้ ยังของจริงว่ะ ขอเก็บศพหน่อย <coughs> มึงอยู่ตรงไหน ทำไมกูไม่เห็น ทั้งที่กูกินมาม่ามา
เจ็บเจ็บเจ็บ โอ้ โง่นั่นแหละ
มันบังว่ะโอ้บังว่ะ อิงบังว่ะเมียเจ
กูก็ปั๊มเลือดดิ
ผมไม่มีเลือดให้ปั๊ม
สุดยอด
โอ้โห
นั่นก็สุดยอดแล้ว
เจอเข้าไป นาคาโกะ อะไรวะมันชื่ออะไรวะ นาคาโนะ มิซึ ฮาตโมะ หนักแล้ว หนักแล้วพี่แนะนำว่าเองนั้นหนักแล้ว พี่คิดว่าตานี้ 3-2 คงไม่แคล้ว พี่จะจัดเอง4ตัวน้องไม่ต้องช่วย
โอเคไม่ช่วยเลย
เพราะพี่มี UMP ปืนที่โคตรสวย ปัตตภีนี้ <laughs> ว้าวว้าว จังหวะนี้ผมวิ่งเข้ามาที่หลังคาเพื่อนเราก็ดาวไปตามอัตรา หนึ่งอัตราที่เห็นอยู่ที่กำแพง มันจะเอากูแล้วเด้ออีหลากำแพงนั่น
โอ้สุดยอดนะปืนแห่งความอัปปี
<laughs> ยิงให้กูตายเลยไอ้มิกุ มึงไม่น่ารักเหมือนชื่อมึงเลยนะไอ้ปะทูเอ้าโดนอีกแล้วข้างหลัง
มาได้ไงอะ
หายเรียก
อะไร
ผมจะเลิกแรปแล้วมัน
รำคาญ
น่ารำคาญ ผมก็จะ เล่นดีๆ ผมรับประกัน
เอ้ยลืมปืนผิด
ผมจะไม่ซื้อเกาะ3
เดี๋ยวให้ปืนผิด
ซื้อปืนผิดเหรอพี่มีปืนให้เอาไหมก๊อก18พี่ซื้อก๊อก18ให้เอาเปล่า เองซื้อสมาทำไมสไนเปอร์ <laughs>
มันก็ ได้แต่ก้อนเหลือเลยเป็น
นี่มันตาสุดท้ายแล้ว
แต่มันไม่มีอะไร
มานี่มาตามพี่นี่
ไม่
เองเชื่อพี่สักครั้งเถอะ
ไม่
ไม่
หัวแตก
ไม่ การดวล 1-1 ของผมผมไม่เคยที่จะชนะใคร เพราะว่ามันมา2ตัว ไอ้ชิดเช่ เอาให้กูตายไปเลย กูจะดวล 1-1 แต่มึงก็มา2ตัว หรือว่ากูกากอีกนะ ก็ 4-1 ตามระเบียบตามอัตรา
กูอีกแล้วเหรอ
<laughs> นี่ผมเล่นเกมหรือผมมาให้เขายิงเหมือนหมาเนี่ย <laughs> แล้วก็มาดูกับพี่วาเดอะก็อตเขาคือเทพแห่งเกมนี้ผมไม่เคยป๊อต จับปืนมายิงไปดาวหนึ่ง เขาก็ซ้ำศพเดี๋ยวเขาจะได้คิว เร็วๆวิ่งออกมาเร็วไว เขาก็เดินไปและเดินมา
ฉันเล่นกับพี่
จังหวะนี้เขามี VAR และเดิน จังหวะนี้ตุรุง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 ยิงก็จิตก็ไอมิกุเอาจังไรไอมิกุไปแล้วน้องรัก แก้แค้นให้พี่ด้วย <laughs> ยิงโอ้โหเข้าหัวไปดี รีบซ้ำ มันไม่เองจะวิ่งฝ่าหมอกไปเหรอ <laughs> นั่นไงข้างนอก ใจเย็นๆเกาะก็ไม่มีน้องกู อย่าวิ่งหันหลัง อย่าวิ่งหันหลังเอาละครับจังหวะนี้ 2-1 เขาจะมีปาฏิหาริย์เรียบร้อยครับปาฏิหาริย์
เหี้ยอะไร
ไอ้มิกุอีกแล้ว Oh my god.
กดออกเขา เกมดีคุณภาพดี